วันนี้พ่อพามาทะเลนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปปูเสื่อนั่งกันตรงนั้น เนี่ยน้ำทะเลอยู่ใกล้ๆ
โอเค
เดี๋ยวลงไปเล่นดูนะไป
ได้ครับ ได้ครับ
มาปูเสื่อนั่งริมทะเล ช่วยพ่อปูหน่อย
ได้ครับ
โอเค อึบชิม โอเค นี่นั่งตรงนี้ ปึ๊บ
เนาะ
น้องชอบไหมคะ
น้องชอบใช่ไหม
น้ำทะเล
นี่คือเห็นแบบใกล้ชิด พ่อครับลงน้ำกันไหม
ลงน้ำเหรอ
ใช่ครับ
พ่อมองทางนี้ไม่เห็นมีใครจะลงน้ำเลยนะ คลื่นลมก็สงบดี เพราะว่าลงได้แหละไป
ไป
มาลงน้ำกันดีกว่า น้องๆอยากลงทะเลไหมเดี๋ยวพ่อจุ่มขา อุ้ย อุ้ยโอ้ย
โอ้ย มันจังเลยอ่ะ
โอ้ย มันแสบอย่างนี้
ใช่
เฮ้ย นั่นแมงกะพรุนนี่นะ
จริงเหรอ
เฮ้ยพี่ใจขึ้นก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยถึงว่าไม่มีใครลงน้ำเลยเนี่ยแสดงว่าแถวนี้มีแมงกะพรุนฮะนั่นไงธงแดงเตือน
ใช่
พ่อจำได้มีเจลแอลกอฮอล์ไหนตรงไหนเดี๋ยวพ่อฉีดให้ มีเจตรงไหน
ตรงนี้ครับ
โอเค
โอเค
โอเคพ่อตรงนี้แดงหมดเลยเนี่ย โอ้ย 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 โอ้ยโชคดีนะเนี่ยที่ไม่พาน้องลงโอ้ยแสบอะเพราะว่านั่งก่อน โอ้ย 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 ทุกคนครับนี่เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะครับจริงๆวันนี้ไม่ได้มีแมงกะพรุนถ้าเกิดว่าใครโดนพิษแมงกะพรุนเนี่ยนะครับให้ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ก็ให้ใช้น้ำส้มสายชูนะครับหรือว่าผักบุ้งทะเลนะครับ
อืม
และทางที่ดีไปเที่ยวทะเลเนี่ยควรดูด้วยว่าเขามีธงเตือนแมงกะพรุนอะไรหรือเปล่านะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีแฟมิลี่นะครับ
ใช่ครับ
อัลโหล